ขนมสัมปันนีสริมเบต้าแคโรทีน มีส่วนประกอบสำคัญคือแป้งมัน ผงฟักทอง กะทิผง และน้ำเชื่อมหล่อฮังก๊วย วิธีทำก็คือฉีกซอง เราเตรียมพิมพ์ ช้อน แล้วก็ถุงมือไว้ให้แล้วนะ จากนั้นเปิดกระป๋องแป้ง บีบน้ำเชื่อมหล่อฮังก๊วยลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเนียน โดยใช้ช้อนและถุงมือขย้ำเลยจ้า เด็กๆสามารถทำที่บ้านโดยมีคุณแม่คอยช่วยได้นะ อัดส่วนผสมลงในพิมพ์ อัดให้แน่นๆเลย จากนั้นคว่ำขนมออกจากพิมพ์โดยการกดเล็กน้อย สำเร็จแล้วขนมสัมปันนีกึ่งสำเร็จรูปเสริมเบต้าแคโรทีน